คำถามนี้น่าสนใจนะคะ กรณีถ้าเกิดผ่าทำจำนวนชิ้นตาเสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วเราผ่าครึ่งตาเนี่ย มันงอกทุกชิ้นไหม แล้วสภาพการงอกเป็นยังไงบ้าง พี่เกสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมยกตัวอย่างเคสนี้ให้ดูเนาะอ่าจากชิ้นเนี้ยที่ดูนะก็มีการงอกช้างอกเร็วแตกต่างกันนะครับ แล้วก็
อ๋อตามพลังงานเหรอพี่เก
ตามอาจจะตามพลังงานและชิ้นตาที่ผ่านะอ่าอันไหนที่ได้ปะอ่าตาหลักเนี่ยเขาก็อาจจะงอกเร็วกว่า และชิ้นใหญ่กว่าก็จะงอกเร็วกว่าเนาะ
อ่า อืม
อ่าและชิ้นชิ้นที่ได้ตารองออกมาในตาของกาบเนี่ยก็จะงอกช้า แต่จากที่เห็นในชิ้นเนี้ยคืองอกร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่จะบอกว่าการที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้มันก็ต้องมีปัจจัยเอื้อหลาย
perfect
ๆ อย่างนะครับ
อืม
ว่าอ่าชิ้นตาที่เราได้มาเนี่ยสภาพโอเคไหม มีการติดเชื้อมาก่อนหน้าไหม หรือว่าอ่าแก่มากพอไหมเนาะมัน
จริงๆสายพันธุ์แต่ละอันก็งอกช้าเร็วต่างกัน
ใช่สายพันธุ์แต่ละตัวก็จะงอกช้ายิ่งสายจันป่าจันแดงเงาเล็ก ๆ เนี่ยบางทีถ้าเราผ่าเล็กเกิน มันก็จะทำให้ชิ้นตาไม่งอกได้เหมือนกัน
เพราะว่าเขาอาศัยพลังงานจากชิ้นตาถูกไหมคะ
มัน ใช่ เนาะมันมันมันอยู่ที่ที่ขั้นตอนการทำเหมือนเราเหมือนกันว่าถ้าเราผ่าเล็กเนี่ยอ่าแน่นอนแหละมันมันก็อาจจะเกิด การงอกหรือจะเน่าทั้งหมดเลยก็ได้
เออเห็นภาพ
เนาะ วิธีการทำเนี่ยมันก็เป็นผลส่วนหนึ่งอ่าสภาพแวดล้อมในการในการชำเนี่ยถ้าสภาพแวดล้อมดี อากาศถ่ายเทดีไม่เป็นสภาวะเชื้อราไม่ได้มีอะไรแทรกซ้อนอ่าชิ้นตานี่เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติเนาะ
อืม อืมแต่ลักษณะการทำของพี่เก้อะพี่เก้ไม่ได้อบแต่ก็มีพี่ๆบางคนอย่างที่เราเคยไปดูที่สวนแกเขาก็ใช้วิธีการชำทรายนี่แหละ
อ่า ทำ ใช่ ใช่ แต่แต่อบ
แต่ว่าเขาอบอ่า
อ่าเนาะ ถามว่าได้ไหมก็ก็ได้แต่แต่ต้องบอกว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปเสมอเนี่ยการอบเป็นสภาวะที่เกิดเชื้อราได้ง่ายถ้าถ้ามันเกิดอุบิเหตุอะไรเราก็มองไม่เห็นเนาะ
เออมันไม่คลีนอะเนาะอืม
อ่ามันไม่มันมันถ้าถ้าไม่คลีนพอแล้วมันเกิดเชื้อราเนี่ยอ่ามันก็อาจจะทำให้สูญเสียทั้งหมดได้เหมือนกันอ่าก็เป็นความ
อ้าวหนิงถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะกรณีเราอยู่ในตู้อบใช่ไหมในโรงอบอ่ะแล้วก่อนหน้านี้มันก็ขึ้นดีปกติเลยแต่สมมุติว่าเรามีกล่องใหม่เข้าไปต้นใหม่เข้าไปแต่ต้นนั้นกล่องนั้นมันมีเชื้อมันเป็นไปได้ไหมที่มันจะลามไปที่อื่น
ครับ อ่า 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 ใช่ ก็เป็นไปได้เป็นไปได้สูงด้วยเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งรายิ่งยิ่งปล่อยทิ้งไว้นานเท่าไหร่เราไม่ดูเนี่ยเชื้อราเขาก็จะเริ่มปล่อยสปอร์แล้วก็กระจายไป
อ๋อเหรออ๋อ อ๋อ
ไปกินต้นอื่นๆได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการการการอบเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ถ้าเรามั่นใจว่าการควบคุมสภาวะแวดล้อมเราดีพอเพราะว่าเขาก็จะโตเร็วด้วยเหมือนกัน
เข้าใจ ทำได้ แต่พี่เก้ไม่ได้อบนะคะแล้วก็ข้างล่างนี่เจาะรู
อ่าแต่อันนี้ไม่ได้อบนะครับ อ่าเจาะรูระบายเนาะ
และการให้น้ำก็คือสปริงเกอร์ในทุกวัน
สปริงเกอร์วางในในโรงเรือนปกติเนาะผมไม่ได้ไม่ได้เร่งรีบว่าเขาจะต้องงอกมาในวันสองได้เร็วแค่ไหน
อ่าสรุปเลยพี่เก้สรุปให้นิดนึง
เนาะ สรุปสรุปเลยก็คือจริงๆแล้วอ่าถามว่างอกแล้วมันงอกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์มันขึ้นอยู่กับปัจจัยและบริบทในการเลี้ยงสภาพแวดล้อม
สายพันธุ์นั้นด้วยเนาะ
ที่ชายสายพันธุ์ที่มากระทบด้วยเนาะ
เออ
อ่าแล้วก็นั่นแหละครับ ถ้า
ชิ้นตาเล็กใหญ่
ชิ้นตาเล็กใหญ่สะนั่นแหละครับมันมันมันมีผลหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นอ่าแต่ด้วยด้วยถ้าเราคุมสภาพแวดล้อมดีแล้วชิ้นตาไม่ได้เล็กจนเกินไปนักอ่
อืม
ผมมองว่าอัตราการงอกก็ก็ค่อนข้างดีแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างกล่องนี้ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะไม่มีชิ้นไหนเสียเลย
แทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เลิศ
มีการตาเง่าขึ้นมา
อันนี้ขอดูเรื่องของวันเวลานิดนึงได้ไหมคะพี่เกว่าเขาผ่าเมื่อไหร่ดูให้นิดนึง
หมดเลย อ่า อ่าได้ อันนี้ผ่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ด
โอ้สิบเจ็ดสิบสองหนึ่งเดือนสองเดือนอ่าเดือนกว่า
อ่า อ่า ประมาณเดือนกว่าๆเนาะก็จะได้ประมาณนี้ซึ่ง
เดือนกว่าๆเกือบสองเดือน
ใช่ครับ แต่ถ้าไม้อบก็อาจจะเร็วกว่านี้
อ่าก็ว่ากันไปโอ้ขอบคุณพี่เกมากอ่ะตอบคำถามให้แล้วนะคะพี่จ๋า
อ่านึกออกครับและนี่ฤดูหนาวด้วย ครับ
ไปละค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะ